เผยพฤติกรรมพิ้งกี้ สาวิกาหลังเข้าเรือนจำจากกรณีสาวพิ้งกี้ สาวิกา ไชยเดชพร้อมพวกรวม สิบเก้า คนที่มีผู้เสียหายจำนวนมากจากกรณีหุ้น forex 3d หลังจากศาลไม่ให้ประกันตัวและส่งตัวไปยังเรือนจำกลางตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เป็นเวลา สิบเอ็ด วันแล้วที่ดาราสาวอยู่ในเรือนจำล่าสุดทางด้านอธิบดีกรมราชทัณฑ์ได้ให้สัมภาษณ์ว่าพิ้งกี้อยู่ในเรือนจำรวมกับแม่และสมาชิกผู้ต้องหาคนอื่นได้ปรับตัวไม่มีอาการเครียดกิจกรรมที่ทำคือสวดมนต์ออกกำลังกายโยคะและดูสารคดีตามที่เรือนจำจัดให้รวมถึงมีนักจิตวิทยาให้คำปรึกษาด้วยโดยทั้งแม่และพิ้งกี้จะเหมือนผู้ต้องขังทั่วไปสามารถให้ญาติเข้าเยี่ยมและพบปะทนายได้ตามการจำกัดรายชื่อเพียงสิบรายที่พิ้งกี้แจ้งไว้เท่านั้นสำหรับพิ้งกี้จัดเป็นผู้ต้องหาระหว่างรอพิจารณาส่วนระยะเวลาและสิทธิในการประกันนั้นไม่สามารถก้าวก่ายได้จะต้องยกให้เป็นระยะพินิจของศาล